วันนี้เราเรียนเรื่องละหมาดมารู้ความหมายเลย คำว่าละหมาด นะครับเพี้ยนมาจากคำว่านามาส ประเทศไทยมีคำเพี้ยนเยอะ หัวลำโพง มาจากไหนอ่ะหัวลำโพงมาจากทุ่งวัวลำพอง เห็นไหมแล้วก็เพี้ยนเป็นหัวลำโพง นะครับแล้วก็สำเพ็ง ก็มันไม่ใช่คำไทย แต่มันเพี้ยนมาจากคำว่าต้นลำเพ็งซึ่งเมื่อก่อนขึ้นอยู่แถวนั้นก็กลายเป็นสำเพ็งนะครับราชปะแตน นะครับ มาจาก คำอะไรมาจากคำว่าราช pattern เพี้ยนมาจากภาษาอังกฤษราชแปลว่าราชา pattern แปลว่ารูปแบบเพราะนั้นราชปะแตนเนี่ยมันคำเพี้ยนมาจากราช pattern นะครับคำว่าละหมาดก็เพี้ยนมาจากคำว่านามาสนามาสเป็นคำภาษา สันสกฤตตอนฮินดู นมัสการเนี่ยก็คือนมาสนั่นแหละ นะครับภาษาอุรดูนะครับนมาสภาษาเปอร์เซียก็นมาสนมาสนะครับมันมาถึงเมืองไทยก็เพราะว่าพ่อค้าชาวเปอร์เซีย เดินทางมายังเมืองไทย นะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาเมื่อเดินทางมาถึงเมืองไทยแม้จะเป็นพ่อค้าวานิชอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น muslim ก็ต้องนมาส นมาส อันนั้นคำว่านมาสเนี่ยก็เป็นคำที่มาจากภาษาเปอร์เซีย นะครับและคนไทยก็มาเรียกเพี้ยนเป็นละหมาดละหมาดละหมาดนะครับให้เราเข้าใจตรงนี้กันละกันถ้าเราไปพูดคำว่าละหมาดกับชาวอาหรับ นะครับชาวอาหรับเนี่ยก็จะไม่เข้าใจ นะครับจะไปพูดกับชาว ฮินดูนะครับละหมาดก็ยังไม่เข้าใจแต่โอเคถ้านมาสหรือนมัสการ นะครับโอเคเขาพอจะเข้าใจคำว่านมัสการนะครับก็คือการแสดงความเคารพสักการะ ถ้าคุณจะพูดกับภาษาคนอาหรับคุณต้องบอกว่าซอลา ซึ่งมันมีความหมายมากกว่า คำว่าละหมาด คุณไปถามคน muslim นะละหมาดแปลว่าอะไรคน muslim เดิมๆคุณกลับไปบ้านไปถามเพื่อนคุณไปถามญาติพี่น้อง muslim ว่าละหมาดแปลว่าอะไรคน muslim เนี่ยตอบไม่ได้ครับเพราะไม่ได้เรียนเหมือนอย่างพวกคุณตรงนี้ ครับเพราะฉะนั้นพวกคุณในช่วงเดียววันนี้เราจะได้เรียนกันนะครับว่า คำว่าซอลา มีความหมายของมันอยู่3ความหมาย นะครับหนึ่งเอาสอบทุกครั้งนะ หนึ่งการแสดงความเคารพสักการะ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า worship แต่ว่าคำว่า worship เนี่ยยังไม่ถูกกับความหมาย นะครับของคำว่าซอลาเพราะว่าการ worship นะครับในภาษาอังกฤษสำหรับคนคริสเตียนเนี่ยมันต้องมีรูปปั้นอยู่ข้างหน้าด้วย มันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหน้าและคุณต้องยกมือไหว้คุณต้องก้มกราบ นี่คือความหมายของคำว่า worship นะครับแต่ในอิสลามเนี่ยเมื่อคุณเข้าในมัสยิดคุณจะไม่พบรูปปั้น และไม่อนุญาตด้วยนะครับให้มีรูปปั้นหรือแม้แต่รูปวาดอยู่ข้างหน้าคุณในขณะที่คุณทำการเคารพสักการะพระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะนั้นจะมีภาพหรือรูปปั้นอะไรมาตั้งอยู่ข้างหน้าคุณไม่ได้ นั้นคุณเข้าไปในมัสยิดคุณจะไม่เห็นรูป วาด นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของนบีรูปของสัตว์รูปของคน นะครับไม่มีทั้งสิ้นไม่มีรูปปั้น ต้องห้ามด้วยซ้ำไป นะครับคุณสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านรูปปั้นหรือรูปวาดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะครับแต่ว่าการ worship ในอิสลามเนี่ยมันหมายถึงการที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ตามคำบัญชาของพระเจ้า สิ่งนั้นคือการ worship หรือการเคารพสักการะพระองค์ เพราะว่าพระองค์เป็นนาย สั่งให้เราทำอะไรเราทำตามพระองค์ห้ามอะไรเรางดเว้นนั่นคือการ worship พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นการ worship หรือการนมัสการพระเจ้าจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การละหมาดอย่างเดียว แต่มันหมายถึงคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าใช้งดเว้นในสิ่งที่พระองค์ห้าม ถ้าคุณไม่กินเหล้าเพราะคุณตระหนักว่าพระเจ้าห้ามคุณได้บุญละ นี่คือการ worship นะครับถ้าหากว่าพระองค์สั่งให้ คุณทำความดีช่วยเหลือคนลำบากยากจน คุณทำตามนั้น แม้จะไม่ใช่การละหมาดก็แสดงว่าคุณ worship พระผู้เป็นเจ้าเพราะนั้นแนวความคิดเรื่องการเคารพสักการะของ อิสลามเนี่ยมันครอบคลุมพฤติกรรมของชีวิตมนุษย์ในทุกด้าน ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องของสังคม นะครับแม้แต่การทำดีกับภรรยาหอมแก้มลูกมันก็คือการ worship พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสั่งผ่านนบีมูฮัมมัดให้คุณทำดีกับภรรยาและลูกถ้าคุณทำตามก็แสดงว่าคุณ worship ที่ในภาษาเรียกว่าอิบาดะห์ ต่อพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นแต่อิบาดะห์เนี่ยนะครับที่เราจะเรียนเนี่ยคือเรื่องของการละหมาดซึ่งเป็น worship หรือการเคารพสักการะที่มีรูปแบบ นี่คือความหมายหนึ่งของคำว่าศอลา นะครับความหมายที่สองก็คือการสรรเสริญ เพราะว่าในการนมาซหรือการศอลาเนี่ย นอกจากยืนโค้งกราบนั่ง ซึ่งเป็นท่าแสดงการเคารพสักการะ มันเป็นกริยาพื้นฐาน นะครับของมนุษย์เราเมื่อ เราอยู่นั่งในที่ประชุม ประธานในที่ประชุมเข้ามานะครับเราให้แสดงความเคารพยืนขึ้น ถ้าหากว่าคนผู้นั้นเข้ามาเช่นในหลวง นะครับเข้ามาเราก็ให้เกียรติโดยการโค้ง นั่นเป็นการแสดงถึงความเคารพนะครับในท่าทาง ของมนุษย์ที่เรารู้จักกันแต่ว่า เมื่อเราแสดงความเคารพสักการะพระเจ้าหรือศอลาเนี่ย มันจะต้องมีคำสรรเสริญด้วย นะครับแปลว่าการสรรเสริญสลาแปลว่าการสรรเสริญเราจะต้องมีคำอ่าน เหมือนกับเราจะเข้าเฝ้าในหลวงนะครับ เราจะไปขออะไรในหลวงเนี่ย คุณจู่ๆคุณไปขอไม่ได้หรอกมันต้องมีขั้นตอนของมัน นะครับอย่างน้อยคุณต้องกล่าวนะครับว่าขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม นี่เป็นคำขึ้นต้นที่เป็นการสรรเสริญนะครับในหลวงที่อยู่ในฐานะสูงกว่าเราแต่ว่าเราละหมาดนะครับเราเข้าไปยืน นะครับและเราจะต้องมีการกล่าวคำสรรเสริญ ด้วยวาจา นะครับการยืนโค้งกราบนั่งเนี่ยมันเป็นการแสดงออกทางด้านร่างกาย แต่ทางด้านวาจา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราต้องสรรเสริญแต่สรรเสริญอย่างไรว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกัน คำว่าสลาในความหมายที่สาม นะครับมันก็คือการวิงวอนขอพร เราอยู่ใกล้ๆคนที่ยิ่งใหญ่ นะครับผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง มีมากกว่ามนุษย์ทั้งหมดสามารถ ให้แก่มนุษย์เนี่ยนะครับโดยที่ว่าไม่หมดเนี่ยสามารถที่จะให้ได้นั่นก็คือพระเจ้า นะครับนั้นเราจะขออะไรเราก็ขอจากพระองค์และในช่วงการละหมาดเนี่ย มันเป็นช่วงที่เราใกล้ชิดกับผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่เป็นผู้ประทานปัจจัยอย่างชีพเป็นผู้ที่คุ้มครองคุณจะขออะไรคุณก็ขอไป เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ทรงกรุณาเป็นผู้ที่ทรงเมตตา นะครับความหมายของคำว่าสลานะครับผมไม่บอกใบ้นะออกสอบทุกครั้งทีนี้ในทางปฏิบัตินะครับการละหมาดเนี่ยก็คือการแสดงความเคารพสักการะอัลลอฮ์ในเวลาที่กำหนดไว้ตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดโดยเริ่มตั้งแต่การกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรหมายถึงพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ นะครับเหมือนกับคุณเห็นในหลวงเดินมาคุณก็กล่าวทรงพระเจริญทรงพระเจริญแต่ว่าเมื่อเวลาคุณเริ่มต้นละหมาดคุณต้องเริ่มต้นด้วยการประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์โดยการกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร พอกล่าวอัลลอฮุอักบัรปั๊บคุณไม่สามารถทำหรือพูด อย่างอื่นได้สมาธิของคุณทั้งหมด ท่าทางของคุณทั้งหมดกิริยาคุณทั้งหมดมีไว้สำหรับพระเจ้าสมาธิอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็มีท่าทางต่างๆมีคำอ่าน นะครับแล้วก็จบด้วยการกล่าวสลาม นะครับนี่คือคำนิยามในทางปฏิบัติของการละหมาด นะครับและในการละหมาดเนี่ยนะครับ คน muslim เนี่ย เมื่ออยู่ใกล้พระเจ้าแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้รวย นะครับ คน muslim เวลาละหมาดเนี่ยเขาถูกสอนให้ขออยู่สองอย่าง การแรกเลย ขอพระองค์ได้ทรงประทานทางนำ ที่จะพาข้าพระองค์กลับไปหาพระองค์ด้วยความรอดพ้นด้วยความสุขสบายในโลกหน้า ขอตรงนี้ เดี๋ยวคุณเรียนคุณก็จะรู้เองในการละหมาดเวลาอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์ อีกอันหนึ่ง ที่คน muslim ขอตอนนั่ง คือขอการอภัยโทษ มนุษย์ทุกคนมันทำบาปด้วยนั่นแหละเพราะมนุษย์นะครับอ่อนแอ แล้วก็มีแนวโน้มจะไปทางต่ำมากกว่าทางสูง สิ่งรอบตัวเราอ่ะมันดึงเราไปทาง ให้เราทำบาป แล้วเราก็ทำ นะครับบาปเล็กบาปใหญ่ บาปโดยเจตนาไม่เจตนา นะครับเราสะสมบาปมา แต่การได้รับอภัยบาปอภัยโทษเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขแรก ที่พระเจ้าจะรับใครคนหนึ่งคนใดเข้าสวรรค์เพราะฉะนั้นในการละหมาดเนี่ย เราจะขอต่อพระเจ้าให้อภัยโทษถ้าคุณเรียนคุณจะรู้ตอนที่คุณนั่ง นะครับคุณกล่าวร็อบบิกฟิตลีร็อบบิกฟิตลีสั้นๆง่ายๆเพื่อ ขอให้พระองค์เนี่ยอภัยโทษให้แก่เราด้วยเถิดเพราะเราอ่อนแอ ถูกล่อลวงให้ทำบาปอยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือความหมายของคำว่าศอลานะครับ